พูดถึงวิธีการดูแลทำความสะอาดขนน้องหมาในบ้านกัน อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าบ้านเราอะเราเลี้ยงน้องหมากันไว้ในบ้าน กินนอนด้วยกัน มันก็จะมีขนพวกเขาอะที่ปลิวว่อนเต็มบ้านเป็นเรื่องปกติของคนเลี้ยงหมา และอีกอย่างหนึ่งคือบ้านเรามีเด็กด้วยไง การดูแลทำความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญมากนะ วันนี้เรามีหนึ่งไอเทมมานำเสนอ เป็นลูกกลิ้งยี่ห้อ COLOCOLO ซึ่งเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ทำจากแผ่นกาวยืด ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ของประเทศญี่ปุ่น ข้อดีของตัวนี้คือช่วยกำจัดขนและดักจับฝุ่น ทำให้ไม่ก่อเกิดภูมิแพ้ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ และที่สำคัญไม่เป็นอันตรายต่อเด็กๆในบ้านและไม่ทำลายพื้นผิวด้วยนะ ด้ามจับออกแบบมาให้ใช้ง่ายปรับระดับได้ถึงร้อยเซนแน่ และยังสามารถทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุมทั้งบนพื้นหรือโซฟาหรือว่าใต้โต๊ะที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้ด้วยแหละ ส่วนการทำความสะอาดลูกกลิ้งก็ง่ายแค่ดึงแผ่นแล้วก็ฉีกตามรอยปะที่เขาให้มาแค่นั้นเอง วิธีการเก็บก็แค่ปรับด้านให้มันสั้นลงนะ แล้วก็กดลงไปในกล่อง กล่องก็จะปิดอัตโนมัติง่ายใช่ไหมล่ะ มีอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำตัวนี้ชื่อว่า COLOPET จะมีขนาดเล็ก จับถนัดมือพกพาสะดวก แล้วก็อยากจะบอกว่าลูกกลิ้งตัวนี้กาวเหนียวมาก เหมาะสำหรับการใช้ดึงขนหรือกำจัดขนออกจากเสื้อผ้านะ ดูอย่างเจ้าเพิร์ทที่ชอบไปนอนเล่นกับพี่จา เวลาลุกขึ้นมาทีนี้ขนติดเต็มเสื้อเลย ได้ COLOPET นี่แหละที่มาช่วยดึงขนออกจากเสื้อ จะบอกว่ามันช่วยได้เยอะเลยแหละ